ผมนายแพทย์สุกิจ ปิยะศิริศิลป์นะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับ ตอนนี้ก็ปฏิบัติงานเป็น full time นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนอร์ทอีสเทิร์นวัฒนาครับ อุดรธานีครับ ถ้าพูดคำว่าน่ากลัว น่ากลัวครับ การติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำให้คนไข้เสียชีวิตทุกรายครับ จริงๆแล้วจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงสัก 20-30% ของคนไข้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เสียชีวิตทุกคน แต่ยังไงก็ตามถ้าเรารู้ก่อนเข้ามาโรงพยาบาลให้แพทย์ดูแล เราก็จะมีโอกาสที่จะหายเร็ว ลดโอกาสเสียชีวิต ลดโอกาสทุพพลภาพ ติดเชื้อในกระแสเลือดก็ทำให้อวัยวะต่างๆล้มเหลว ความดันตกนะครับ ช็อก หรือว่าหายใจไม่ทัน พอหายใจไม่ทันก็ออกซิเจนในร่างกายขาด ก็อาจจะทำให้สมองของท่านมีปัญหาทุพพลภาพครับ เรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ก็จะประกอบด้วย 2 อย่างครับ คือเชื้อและก็ตัวคนไข้ครับ เชื้อที่ติดเชื้อในกระแสเลือดจริงๆเนี่ยมีได้หลายอย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะพูดถึงในเรื่องของแบคทีเรียมากกว่าครับ การติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็เกิดได้หลายอย่างครับ ส่วนใหญ่ในประเทศไทยหรือในโรงพยาบาลเนี่ยก็เกิดจากเรื่องของปอดอักเสบนะครับ เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร เกิดจากการติดเชื้อที่ผิวหนัง การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ จากเฉพาะที่ถ้ารุนแรงมากขึ้นก็กลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดครับ อาการเริ่มแรกที่ส่วนใหญ่จะมาก็คือเรื่องของไข้กับหนาวสั่นนะครับ แล้วก็มีอาการตามอวัยวะนั้น อย่างเช่นถ้าปอดอักเสบก็จะไอเสมหะเยอะนะครับ เป็นติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็ปัสสาวะแสบขัดนะครับ แต่ถ้าอาการหนักขึ้นไปอย่างเช่นหายใจเร็วหอบไม่รู้สึกตัวนะครับ บางครั้งผู้ป่วยไม่สามารถมาโรงพยาบาลเองได้ก็ต้องอาศัยญาติที่อยู่ใกล้ๆเคียงเนี่ยสังเกตอาการแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลครับ เพราะว่าทุกอย่างมาไวไปไวครับ มันจะมีคำว่า multi organ failure หมายความว่าพอเราติดเชื้อปุ๊บเชื้อจะไปที่ร่างกายเราหลั่งสารประกอบบางอย่างทำให้เกิดการล้มเหลวของระบบ อย่างเช่นไตก็จะค่าไตเพิ่มขึ้นไตวายก็จะต้องไปล้างไตค่าตับเพิ่มขึ้นก็จะต้องมีการให้ยาอะไรบางอย่างนะครับ หรือถ้าหายใจไม่ได้ก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจใส่ออกซิเจนนะครับ ก็เขาเรียกว่า multi organ failure ครับ การล้มเหลวของอวัยวะหลายๆอวัยวะพร้อมๆกันครับ เพราะแต่ละเชื้อเนี่ยมันจะไม่เท่ากันครับ อย่างถ้าสมมติติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยครับก็อาจจะเป็นหลักวัน 2 วันหรือ 3 วัน แต่บางเชื้อเร็วมากครับ อย่างเชื้อที่ติดเชื้อทางผิวหนัง บางทีระดับเป็นชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง บางอย่างการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจอาจจะใช้เวลาเป็นวันถึงหลายวันครับนะครับ มันก็จะมีข้อกำหนดของการติดเชื้อแต่ละชนิดว่า มีข้อกำหนดยังไงถึงวินิจฉัยครับ เอาเป็นง่ายๆเลยนะครับ อาการอะไรก็ตามที่ผู้ป่วยเปลี่ยนแปลงไปจากปกติ จากไม่เคยมีไข้ก็มีไข้ จากไม่เคยหลับเยอะๆนะครับ จากไม่เคยซึมก็ซึม แนะนำให้รีบพามาพบแพทย์จะได้ตรวจเพิ่มเติมอย่างรวดเร็วครับ ภายในระดับชั่วโมง ถ้าเป็นวันบางทีติดเชื้อมากๆ อาจจะบางเดียวช่วยไม่ทันนะ ถ้าพูดตามตรงก็คือ ป้องกันได้แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับ รักษาสุขภาพออกกำลังกายนะครับ ปฏิบัติตามสุขลักษณะที่ดีที่เราเคยเรียนมาตอนเด็กๆครับ ยังมีการป้องกันอย่างเช่น วัคซีนก็มีหลายชนิดครับ วัคซีนป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะครับ วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสบางตัวนะครับ ก็ถ้าเราสามารถฉีดวัคซีนได้นะครับ จะช่วยลดอาการของโรคและก็การนอนโรงพยาบาล